เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรขึ้นวะ ติดเชื้อ ZOMBIE นี่หว่าตายแน่มึง โอเคครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเซิร์ฟ ZOMBIE นะมีคนบอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยเล่นเอาชีวิตรอดจาก ZOMBIE มาเดี๋ยวจัดให้ ไหน ZOMBIE อยู่ไหน ฮะเจอกันหน่อยไม่เห็นมีเลย ZOMBIE ฟาร์มก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนนี่หว่าเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลว่าไง เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีต่อยได้ปะโอ้ย พี วี อี นี่หว่าโอ้ ว่าต่อยซะหน่อย ใครวะเนี่ยไอเนี่ย ชอบกินต้มไก่ <laughs> อ้าวไอกระติกนี่หว่าแหม นึกว่าใครกระติกเข้ามาเล่นด้วยวันนี้ โอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อนชื่อโกต้นตีนมากเลยชอบกินต้มไก่ เดี๋ยวเก็บไม้ก่อนตอนนี้เราจะต้องทำการเตรียมอาวุธนะครับ ZOMBIE ไม่เห็นมีเลยเห็นแต่ไอกระติกนะคนเดียว ระหว่างนี้ก็เก็บของกันไปก่อน ฟาร์ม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  คูณห้านะเซิร์ฟโอเค pickaxe มาก่อนเลย โอ้โห skin อะไรเพียบ เดี๋ยวเราต้องเอาของทิ้งบ้างเนี่ยของเยอะเกินสุดยอดเดี๋ยวเอานี่มาใส่หน่อยดีกว่าอันนี้ใส่ยังไงแล้ววะเนี่ยเฮ้ยจริงๆมันต้องใส่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ใช้ยังไงจริงๆปกติแล้วมันจะใส่ตรงนี้นี่ เออตอนนี้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวตอนเนี้ยผมว่าถ้ามันมี ZOMBIE จริงๆเราต้องเติม speed นะ speed speed เออ speed เยอะๆหน่อย แล้วก็หอกนี่ก็ต้องมีนะ engram หอกก่อนเลย ขวานแคมป์ คือแสดงว่าถ้ามันเป็น พี วี อี แบบนี้เราก็ต้องช่วยกันเลยทุกคนนะครับโอเคเรียบร้อย เราต้องไปหาของก่อนเฮ้ยมี mod shop ด้วย อ่าถ้ามี mod shop ก็เราจับ mod shop มาช่วยได้นี่หว่าเพื่อสู้กับ ZOMBIE นะ เอาเลยเอาเลยเลยเลยฟาร์ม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  mod shop ตัวนี้ชอบอะไรวะเนี่ย ดูก่อนดิ อันนี้เลเวลเก้าสิบสองโอ้โหมันแดก rare flower แดกของยากของเย็นเหลือเกิน พี่บีบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเล่นด้วยนะในวันนี้ไม่รู้ว่าโหลดเสร็จหรือยังระหว่างรอพี่บีเราก็เล่นกันไปก่อนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรวะเนี่ย ปลาไหลปลาไหลหรืออะไรปิง ไอ้บ้าโอ้โห ดูแบบอุบาทมากเลย เอาไปล่อให้กระติกดีกว่ากระติกอยู่ไหนเนี่ยกระติก กระติกช่วยหน่อยเร็ว มันมี เขาเรียกว่าอะไรดีวะปลาไหลแล้วกันเรียกปลาไหลแล้วกันปลาไหล ZOMBIE โอ้โหนั่นนั่นกระติกมาแล้วกระติกจัดการหน่อยปลาไหล ZOMBIE กระติกมาแล้ว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรขึ้นวะ <laughs> ติดเชื้อ ZOMBIE นี่หว่าตายแน่มึงมึงต้องตายนะฐานเดียวแล้วกระติกตายแล้วไปสร้างตัวใหม่นี่ไงมันเป็นปรสิต โอ้โห แล้วทุกคนบอกว่าทำไมพี่ไม่ช่วยมันพี่ไม่ช่วยมันหรอกเพราะว่ายังไงมันก็ตายอยู่แล้ว <laughs> นั่นไงมันตายแล้วยิงด้วย โอ้โหไปเกิดใหม่เลยสร้างตัวใหม่อย่างเดียวหรือไม่ก็เกิดใหม่ถึงจะรอดนะจากอาการนี้เฮ้ยนั่นไงแม่งเอ้ย ZOMBIE มาแล้วชิบหายแล้วกูกูอยู่คนเดียวเลยด้วย โอ้โหอย่างนี้เอาไงวะ เฮ้ยแต่กระติกมันมาใหม่แล้วนี่หว่า เอาโดนอีกโดนอีกมาใหม่ก็โดนอีกผมว่าจริงๆแล้วเราต้องสร้างเรือนะ สร้างเรือเพื่อหนี ZOMBIE เอาหนังกระติกดีด ZOMBIE ได้ป่าวะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยที่กูจะแบบว่าสร้างได้สะดวกโอ้ยสู้ไงวะเนี่ยโอ้โหไอ้ปรสิตนี่ก็ตามมันจริง งานนี้ต้องมีการหนีแบบยาวๆแล้วแหละ ต้องรอพี่บีมาโอ้ฝั่งนู้นก็บีนี่หว่าจะไปไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยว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  เฮ้ยโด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 ไหวปะจับโดโดดีกว่าเฮ้ยอันนี้โดโด ZOMBIE สวยแล้วกู อะไรวะ ไม่รอดแน่กู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมตายก็ได้วะเนี่ย ฟาร์มก่อนเดี๋ยวฟาร์มของแล้วก็ตายมาเก็บของใหม่ก็ได้ว่าแม่งอยู่เยอะเกินสู้ไม่ได้หรอก เอาดิเอาดิเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนแต่จะตายง่ายๆอย่างนี้มันไม่เหมาะกับเทพ ARK เว้ย แน่จริงมึงมาเอาชิบหายแล้วกูน้ำหนักกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้มาแล้วข้างหลังไม่โดน <laughs> มาเด้มาเด้ครับ มาเด้ครับ <laughs> ผิวปากเรียกโคตรกดสตรีเลยเห็นว่าบอกแล้วพี่เก๋าน้องๆ การจะฆ่าพี่ได้ มันต้องเทพกว่านั้น ไม่งั้นไม่มีทางบอกเลย ล่อลงน้ำแม่งเลยกูอยากจะรู้มึงจะลงน้ำด้วยหรือเปล่า ปิรันย่าในน้ำกับมึงเคยน่ากลัวกว่ากันมึงเก่งจริงมึงตามกูมา เดี๋ยวก่อนลงน้ำก่อน รู้แล้วว่าทางไหนผมจะรอด จำเอาไว้นะเวลามี ZOMBIE ให้ขึ้นที่สูงอุ้ยตกใจแม่งป่า โอ้เฮ้ยทำไมทำไมคอมกูร้องวะเนี่ย เฮ้ย mod ZOMBIE นี่เหมือนมันจะกินสเปคว่ะทุกคน มันกินพลังงานคอมพิวเตอร์มากเลยเอาละทุกคนตอนนี้ก็พี่กลับมาใหม่นะพี่ไปปิดจอสำรองครับเพราะว่าใช้จอเยอะเกินไปเออมีจอหลายจอเกินเดี๋ยวดูก่อนว่า craft อะไรได้บ้างในตอนนี้หอกได้แล้วอ่า เดี๋ยวลองไปสู้ ZOMBIE ดู เอาหอกมาก่อนห้าอัน แล้วก็ขวานอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเราต้องรีบนะครับมีแคมป์ตรงนี้ก่อนที่จะมืด แล้วก็เลือดไปเลือดได้นิดเดียว หนังกระติกต้องใช้ไหมเอามาด้วยเผื่อโจมตีระยะไกลเนี่ยถ้าเราได้โบล่านี่เราชนะมันได้เลยเนี่ย spy card นี่น่าจะยัง craft ไม่ได้ ZOMBIE ผมว่าน่าจะจับไม่ได้ครับทุกคน เอาล่ะหนังกระติกยัง craft ไม่ได้ไว้ก่อน หอกมาก่อนแล้วก็ขวาน เหลือไอตัวทอส โอเคพร้อม ไปกันไปล่ากัน เดี๋ยวจัดการปลาตัวนี้ก่อนเพื่อไปจับไอ้ปลาโลมาเพราะว่าปลาโลมาจับง่ายอยู่แล้วก็ที่ขี่ก็ไม่น่ายากฆ่าปลาก่อนแทงปลาก่อนแทงปลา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 ตายยากจังวะ อุ้ยไวด้วยโอ้ยอย่างอึดเลยโอ้โหไม่ทันว่ะ อุ้ยแต่ว่ามีไอ้หลามยักษ์เมกาโลดอน คือถ้าฆ่าเมกาโลดอนได้เนี่ย น่าจะดีมากตอนนี้เดี๋ยวปลาทำไมตายยากจังวะ โอ้ยโอ้ยไม่ได้เติม damage ไปด้วยเมื่อกี้ช่วงแรกหายใจแป๊บโอ้แทบหายใจไม่ออก ไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้านนู้นกันก่อน เหมือนพี่บีจะมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะโกนเรียกพี่บีก่อนพี่บี เฮ้ยพี่พี่บีต่อยป่ะเหมือนมีใครต่อย ZOMBIE กันเลยแล้วโอ้โห หมัดยังหนักหมัดยังหนักเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะฆ่าปลาปลาอยู่นี่พอดีฆ่าปลาฆ่าปลาฆ่าปลาโอ้ stamina หมด ไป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  พี่บี โอ้เหนื่อยเหนื่อย เหมือนพี่บีลืมเปิดไมค์นะ พี่บีไม่ได้เปิดไมค์ เอาต่อย ZOMBIE ใหญ่เลยตอนนี้อันนี้ใช่พี่บีเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาตายเอาเฮ้ย มันโหดจังวะเนี่ย โหดโหดเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยล่วง <laughs> เอ้ยใช้หอกสองทีก็ล่วงแล้วนี่หว่า ข้างในไม่เห็นมีอะไรเลยว่าไอตัว ZOMBIE พวกเนี้ย โอ้โห มีอะไรวะเนี่ยเอ้ยมีหนังเน่า ไอหนังเน่าไปทำอะไรวะเนี่ยเอาชักชักหายมีหนังเน่าเนื้อเน่าอ้าวเนื้อเน่ามันก็ไปทำไอ้นั่นได้ดิ narcotic นะครับเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยปลาตัวนี้แบบเนื้อเยอะมากเลยขึ้นมาไงวะ กระเบนน้ำหนักตัวละครโอ้โห เดี๋ยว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  คูณน้อยไปน้ำหนักตัวละครอ่ะประมาณนี้ก่อนผมว่าเดี๋ยวผมลองเอาเนื้อปลาเนี่ย ไปจับไอ้ปลาตัวนี้ดีกว่าอุ้ยทำไมใหญ่จังเนี่ย นี่มันบั๊กนี่หว่า นี่มันปลาบั๊กชัดๆคือจับไปเนี่ย ก็น่าจะว่ายลงน้ำไม่ได้ <laughs> งั้นตายเออไปตายเออตายเออโอ้ไม่ไหวหักเอามาแล้วอันใหม่มาแล้วมีหลายอันมีหลายอันเสียบก่อนเสียบก่อนเก็บเวลก่อน เดี๋ยวต้องพยายามเติม damage เยอะๆหน่อย ไปครับเรียบร้อยโอเคเออนี่ได้เนื้อมาแล้วทำไมได้เป็นเนื้อปกติ ไม่ได้รอฟิตมีดไม่รู้อะแต่ว่าเก็บมากไม่ได้เพราะว่าไม่มี mod stack ในเซิร์ฟนี้ว่ะ เอาละทุกคนต้องเตรียมการให้มากกว่านี้ผมว่าผมเอาเนื้อไว้นี่ก่อนเออจริงๆเราต้องย่างเนื้อด้วยเนี่ยแคมไฟเมื่อกี้เอามายังแคมไฟยังใช่ไหม อ่ะย่างเนื้อไว้ให้ก่อน โอเคเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานจะได้มากินเนื้อกันได้นะครับตอนนี้ทีมงานเราเข้ามาครบแล้ว เรียบร้อยเราจะฝังตัวอยู่ตรงนี้เลยไม่น่ามีปัญหาอะไร ใส่ไม้อ่าโอเค พี่บีมาพี่บีตรงนี้มีเนื้อย่างมากินได้ อันไหนพี่บีอันไหนกระติก อันนี้พี่บีปะเนี่ย อ๋อนี่กระติกนี่หว่า พี่บีไปไหนไม่รู้น่าจะตายยาวๆ โอเคฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์ม ZOMBIE ตายง่ายด้วยหอกนะ สบายเลย เดี๋ยวอัพ damage ก่อนดีกว่า damage ไม่ได้อัพเลยเฮ้ย damage มีคูณบ้างนิดนึง โอเคเขายังชั่ว เดี๋ยวของพวกนี้ทิ้งไปดีกว่าเออทิ้งไปเลยจะได้ไม่หนักแล้วก็เดี๋ยวมาเลือกเอาว่าเอาอะไรบ้าง เอาไม้มาแล้วก็นี่เนื้อโอ้โหหนังมันเท่นะเอาหนังมาด้วย แทสไฟเบอร์เออแล้วก็ไม้อันนี้เออเอามาประมาณนี้เรียบร้อยเออเดี๋ยวเอานี่ไว้ดีกว่าพวก skin ครับ โอเค ได้แล้วไปแล้วไปหา ZOMBIE ต่อกูพร้อมแล้ว นั่นไงด้านนู้นโอ้นี่ไงไอ้ปิง ZOMBIE เนี่ยโคตรโหด มาเลยมาเลยลองดูลองดูลองดูฆ่าได้ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงไม่โดนนะเอาเฮ้ยแต่โดนแล้วตายง่ายนี่หว่าอ๋อนี่นี่ step นี้ step นี้มีกูคนเดียวที่ยังไม่ตายในโลกแห่งนี้เอานั่นมาเด้มาเด้ครับ มาเลยครับผมโอ้ยตัวนี้อึดจังสองทีไม่ตายอ๋อแสดงว่าไอ้ตัวนั้นที่ตายเนี่ยน่าจะโดนพวกไอ้กระติกเล่นไปพักหนึ่งแล้วนี่หว่าโอ้มันขาดไฟเบอร์ เดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไฟเบอร์ทิ้งไม่ใช่เหรอ ไฟเบอร์ไฟเบอร์โอ้น่าจะหมดแล้วว่ะทุกคนน่าจะไม่พอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงของขาดของขาดโอ้ ตามกูจังตามกูจังเลยฟินด้วยฟินด้วยเดี๋ยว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 ฟินมาเอาด้านนี้เฮ้ยกระติกช่วยหน่อยกระติกเร็วไปลอยหน่อยดิ กระติกได้ยินป่าวะเนี่ยไม่รู้แล้วตอนนี้ เอาเองก่อนกระติกก็หนีเหมือนกัน <laughs> ไอ้กระติกมันก็หนีอยู่เหมือนกันรอแป๊บนึงมาแล้วหอกมาแล้ว มาดิมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะเนี่ยอ๋อพี่บีพี่บีพี่บีเดินต่อย พี่บีเปิดไมค์ด้วยดิไม่ได้ยินพี่บีไม่ได้เปิดไมค์ไม่ได้ยินแต่ได้ยินตะโกนอยู่ในห้องนู้น เดี๋ยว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 เฮ้ยหลบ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 เดี๋ยวปาหอกหน่อยเอ้ยทำไมตัวนี้อึดอ่ะเอ้ยโดนหัวไอ้กระติก <laughs> หอกปักเลย หอกปักเลยว่ะโทษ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  โอ้ยเดินไม่ไหวหนักหนักเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบเสียบเร็ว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 วิ่งไปไม่ตายวะตัวนี้โอ้โห แสดงว่าไอ้ตัวนั้นนี่มันโดนไอ้พวกนี้ตีกันดิกูนึกว่าไม่อึดแม่งโคตรอึดเลยว่ะ มีอะไรมีถุงเลือดเว้ย อ๋อจะทำให้ติดเชื้อได้เนี่ย blood of infect เป็นเลือดติดเชื้อครับคือถ้าเราใช้เราน่าจะติดเชื้อเอาล่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่บอลจะรวมเผ่ากับไอกระติกก่อนนะ สร้างเผ่าก่อนมันจะได้แชร์ อี เอ็กซ์ พี กันได้เอาล่ะไปทุกคนตามมา ไปล่า ZOMBIE กันดีกว่าดูดิ มันจะแน่ขนาดไหนวะไอ้พวก ZOMBIE เนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงนู้นเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะครับ อันนี้ซากซากใครเนี่ยน่าจะซากพี่บี อุ้ยทันป่ะอุ้ยไม่ทัน airdrop ว่ะน่าเสียดายเมื่อกี้ไม่ทัน airdrop เดี๋ยวดีโล ดีโลนี่จัดก่อนมามาเอ้ยเรียบร้อยเออจริงๆเมื่อกี้ลืมไปน่าจับมันมาช่วยสู้กับ ZOMBIE แล้วค่อยว่าทีหลัง นั่นไงเจอแล้ว ZOMBIE ผู้หญิง เดี๋ยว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 ระยะนี้น่าจะพอได้อยู่ยิงโดนโดนระดับนี้แม่นอยู่แล้วอุ้ยโดนไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป ไวมากไวมากไวมากโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายไปทางผมเรียบร้อยร่วง มีอะไรบ้างมีของป่ะ มีปืนเอ้า <laughs> มันมีปืน ZOMBIE มีปืนแถมว่ะแล้วไม่แถมลูกปืนให้กูด้วยกูจะไปทำมะเขืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้โหคือมันยิงไม่ได้แล้วเนี่ยไม่มีลูกปืนอะ ไปไปกระติกไป ไปกับไอกระติกก็น่าจะพอได้อยู่ ตอนนี้เลเวลขอ stamina เหอะกูไม่ไหวแล้ว stamina น้อยมาก ต้องเดินเดินหยุดหยุดก่อนนะช่วงนี้ ฝั่งนู้นนี่ยังไม่ไปก่อน ยังดีว่าเออยังมีไดโนเสาร์แทรกมาบ้างนึกว่าจะมีแต่ ZOMBIE เดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนที่มันจะมืดเพราะว่าดูแล้วถ้าเป็นกลางคืนน่าจะมากันอีกเยอะนะเนี่ย ไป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  เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ดอกไม้ ดอกไม้ใบมะพร้าวเมื่อกี้ตอนแรกดูไกลๆนึกว่าตัวอะไรนั่นไงโดโด ZOMBIE น่าจะใช่ว่ะ เพราะดูมันเก่าๆแล้วก็มี otter ด้วยนี่ otter นี่ก็น่าจับช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันเอาละ โดโด ZOMBIE มามามึงมา otter นี่ใช่ ZOMBIE ป่ะไม่ใช่โอ้ตายสองทีตายเลยครับตัวนี้ต้องจับด้วยปลา มาก่อนมาก่อนข้างในมีอะไรบ้างวะโดโด ZOMBIE ไม่มีอะไรเลยเปิดไม่ได้ ฟาร์มได้อะไรฟาร์มได้ rotten hide กับ spoiled meat อ่ามีหนังเน่าๆอุ้ยตัวหนัก โอ้โหเสียดายไม่มี mod stack ว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องหาทางทิ้งของหนักก่อนหรือไม่ก็เติมน้ำหนักเยอะๆน้ำหนักเติมไปเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าเราต้องสู้กับ ZOMBIE ก็เลยอัพน้ำหนักเยอะมากไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปหาปลามาให้ otter ก่อน otter อยู่ข้างบนตรงนี้มีปลาอะไรบ้างอะปิรันย่ามีไหม ปิรันย่าไม่เห็นเจอซีตาแคนเอ้าซีตาแคนก็ซีตาแคน จับ otter ก่อน น่ารักดีอย่างน้อยๆเอามาพาดคอไว้ก่อนเสียบเอ้ยเรียบร้อยอู้หนักหนักเลย หนักมากหนักมากปลาน่าจะหลายโลมามามาเนี่ยหาปลาให้อยู่เนี่ย เร็วใส่เรียบร้อยเออใส่ไปแล้วตัวหนึ่งแต่ได้ใช้สองตัว เฮ้ยเฮ้ยเอ้า ไอ้บ้านั้นเอาไป ปะโท สาว่ายหาปลาตั้งนานไอ้ตัวนั้นลงมาถึงแม่งคาบไปแดก เดี๋ยวตรงนี้มีอีกสองสามตัว มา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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆอันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยติดแล้วเดี๋ยวให้ออเตอร์ นี่น่าจะได้แล้วตัวนี้นะครับปลาตัวใหญ่ๆมาแล้วเอาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิง เฮ้ยจับอยู่เออ เกือบไปแล้วไอ้บ้าไม่เห็นเหรอจับอยู่ ไอ้กระติกกัดมันกัดมาเลยกัดมาเลยลูกพ่อไปไปไปแม่ง
ไอ้กระติกโดนลุม
แล้วดู พ่ออยู่นี่ไปตามมันเพื่อเมื่อกี้มันยิงอยู่เนี่ยโดธนูปักตูดอยู่เนี่ย <laughs> ธนูปักตูดก็ไปตามมันเฉยเลยโอ้โธ่ เกือบไปแล้วไงเอาแล้วนี่พี่บีเป็นอะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ยสลบ
<laughs> วิ่งจะเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งจะเป็นลม
จะลากกลับบ้านได้ป่ะลากกลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ยไม่ได้กินข้าวแน่นอนเลยนี่ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว <laughs> เอาละ โอ้กำลังจะโยนออเตอร์ทิ้งเพื่อลากซะหน่อยโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็ใกล้มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หวังว่าทุกคนเนี่ยคนจะชอบกันนะใครอยากจะดูว่าในค่ำคืนนะครับในคลิปหน้าเนี่ยจะโหดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยเลยกันนะครับเดี๋ยวพวกเรามาต่อกันใน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับ